ดีค่ะ
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel นะคะ vlog นอกสถานที่มาอีกละ
มาแล้วกับ
คุณปะ
ชุดสีชมพูหน่อย
ชื่อสีชมพูขนาดนี้ทุกคนเราก็ต้องมาให้กำลังใจเจมโฟร์อยู่แล้ว
หมั่นใจ ใช
นะคะ
่
แบบคุณหนูตัวจริงอย่างเราสอง
ต้องมาไม่พลาดอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมาอยู่แล้ว เพราะนี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องนะคะ เรามาเป็น day 2นะคะทุกคนก็คือ Gemini Fourth Run the World Concert เนาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
พยายามหลบเลี่ยง spoil สุดฤทธิ์
สุดเลยแต่ก็
เอาจริงๆ โดนไปเล็กน้อยเล็กน้อยมาก
เล็กน้อยมาก
เพราะว่าเมื่อวานคืออยู่พิกซี่
ใช่
ก็เลยแบบพยายามหนีทุกอย่างได้
จริง
ค่อนข้างรอดนะคะ ก็ยังไม่ได้โดน spoil อะไรขนาดนั้น แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มแหละทุกคนดูจากการที่เลิกดึกดื่นอยู่
ใช่ เลิก ดึก
แล้วปกติคอนของ GMM ก็คือจัดเต็มมาก
ใช่ ในเรื่องของ production และแสงสีเสียงไม่ต้องเป็นห่วงเกตเกิดมาแบบแน่นจุกจุก
จุกแน่นะคะ อย่างครั้งที่แล้วเราก็คือมาดู LOL กับน้องไม้นะ
ใช่
ใคร แรงนะคุณแม่กล้อง ทุกคนธรรมชาติแบบนี้นะคะ มุมเปลี่ยนไปเลย
อ่ะ
นั่นแหละก็คือจะบอกว่ารอบที่แล้วเรามาดู LOL กัน
ใช่
แล้วก็แบบทำ vlog อะไรให้ดูไปด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็แบบตามไปดูได้ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะทุกคน แต่รอบเนี้ยก็คือเป็นคอนเสิร์ตคู่
โอ้ครั้งแรก่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่
ใช ครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกของเราแต่เป็นครั้งสองของเขา
ครั้งที่สองของน้อง ซึ่งครั้งแรกอะเราไม่ได้มาดูทุกคนตอนนั้นน่ะจองบัตรไม่ทันนะคะ
ใช่
แต่รอบเนี้ย
จริง
โอเค เคลียร์คิวได้
มีโอกาสได้มา
เนาะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆใน the gang มาให้กำลังใจน้องกันเต็มเลย ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศงานคอนใหญ่ของเจมโฟจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
ก็น้องคุณหนูอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เลิศ
ฝากเราไว้ด้วย เราก็จะตามด้อมแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็พาไปเก็บบรรยากาศต่างๆ ของงานคอนเสิร์ต
นี่ทำไมยายไม้เลิศจังอ่ะ
อ่ะแน่นอนเราเป็นสายคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
เออ
ออกคอนเสิร์ตทุกอาทิตย์เลยทุกคน
ก็จริง ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากกันจ้า
กับประเทศสองตั้งแต่สองสองคงฉันตามฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคนอยู่กับฉันและทั่วฟ้าและให้ชนะความจนอดทนนิดๆความคิดนี้ไม่ติดใจเพราะเจออย่างนี้ไม่ใช่แค่ราชการที่พี่จะจนแต่
ได้ไหม
เคยได้รักเธอ รักที่แค่ไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
จำไว้
ทำล่ะ เฮ้ยเฮ้ยจะเป็นไรฮะ
เอาอย่าพูดอย่างนี้
อ้าว ตายแล้วหยอกหยอกเฉยนี่เคยจริงเหรอเนี่ย
บ้าแต่ท่านน่ะจับข้า
ข้ายังไม่ได้จับเจ้า แต่จับก็ได้ ข้าจะจับเจ้าไปเลยนะเจ้าหญิง
อย่าท่านเขาบอกว่าอย่า
เอ้ยอย่าแต่คืออะไรอะ เฮ้ยไอ้บ้า
อย่า
ขอกล้วยเจ้าหน่อยได้ไหม
อย่า
อ๋อ ไปหาเจ้าหญิง
อย่า
ต้องคุณหนูแป๊บเดียว
อย่า
แป๊บเดียว กูยังจำเป็นไหม
อย่าท่าน
ข้าว่าไม่น่าจำเป็นหรอก
คัด
ทางที่ดี ไปเถอะเหมือนเดิม ไม่มีคนสนใจไป
อย่าท่านอย่า
อันนี้
ว่า
ไป
อย่าจับอะไรเจมส์
เจ้าชายโฟร์โฟร์ นี่ข้าคิดไปเองหรือว่าเจ้าน่ารักขึ้น
อ้าวนี่คือเจ้าน่ารักขึ้นเหมือนกันนะ แต่ เจ้าจะรับข้าได้เหรอ ข้าทั้ง ขี้หิว ขี้ง่วง ขี้เบื่อ ขี้งอแง สารพัดสิ่งอ่ะ
ข้าก็รับเจ้าได้มาตั้ง5 ปีแล้วนี่
น่ารัก
จะอีก10 20 30 40 ปี มันจะไม่เป็นไรหรอก
มาเครส โอ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วก็อย่าไปบอกเขาสิ อ่า ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอ ไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม Alright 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 ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อ ไม่งอนจะไปงอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งอนฉันก็จะงอต่อไป
แต่
ตึงตึง
I'm in my black tie, are you satisfied? Sipping the red wine, just like your black light. I'm in my black tie, the world is kinda blind. On the other side.
โอ้ยตายแล้ว
สะใจเว้ย
เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอทำลายคนทั้งเมืองอีกเวลาโดยไม่ต้องตามหา กัน
Olá, Gemini 4 nós te amamos.
Oh my god.
We call Gemini Fourth love. Love you too. โอ้ยเออตายตายอ๋อ ไม่ได้ร้องนี่หว่าโถ
ตายเลย
คิดว่า
ไม่ได้แดกหรอก นายเหมือนกันนะครับที่ เป็น กำลังใจในทุกๆวันนะครับ ครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจในทุกวันนะครับ ขอบคุณที่ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากทำนู่นนี่นั่น
ลบให้หายไปแต่ลบอย่างไรไม่หายเลย ฉันพูดไปงั้นแหละไม่เคยจำมันได้เลย เพราะว่าฉันลบทุกที
คิดจะไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้ดี
คนจบแล้ว
อ้าว
ตอนนี้เราวามาที่ร้านข้าวต้มนะคะ
ต้มพอมันค่อนข้างที่จะดึกมาก
เพราะว่าออกมาฝนตกทุกคน
5 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มจะครึ่งแล้ว
ใครที่ไปผจญภัยมาด้วยกันก็น่าจะทราบว่าออกมาฝนตกหนักมากอะ
ใช่ เป็นด้อมคุณหนูก็เหนื่อยหน่อยนะทุกคน
เพราะว่าคอนเล่นตั้งแต่5 โมงออกมาประมาณ
โมง
4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่ง5 ชั่วโมง
ทุกคน
คือแบบเต็มที่มากสุดๆมาก
สุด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 ๆสนุกมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของอ้อมไม้ที่ได้มาดูเจมโฟร์คอนใหญ่
ไม่ที่ไปคอน ไม่รู้หรอกว่าคอนแรกอะเขาเล่นเป็นไงแต่ครั้งเนี้ยคือว่าดีมากประทับใจมากแล้วก็ชื่นชมน้องมากเป็นสองคนที่เอาเวทีและอยู่ที่อารีนาแล้วเอาอยู่มากๆเลย
ประทับใจมาก จริงรู้เลยว่าผ่านการซ้อมมา มันอาจจะมีช่วงที่แบบตะขิดตะขวงนิดเขาเรียกว่าไม่ใช่ตะขิดตะขวงแบบติดขัด
จริง ใช่ ขาดนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่เมยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นเรื่องปกตินะคะ
ใช
แต่ว่า
่
โดยรวมคือเด็กๆสามารถโฮเวทีอยู่อย่างที่น้องไม้ว่า
จริง
แล้วก็ลำดับโชว์เขาดีมากนี่ต้องชื่นชมจริงๆ
ดี
คือพอเรามาด้วยความที่แบบเราคาดหวังแหละ เพราะว่าเป็นคู่ที่เราแบบติ่งอะคิดออกปะ
ใช่ ชื่นชอบ
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบ
อืม
ถ้าเป็นคอนใหญ่ของน้องแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าครั้งแรกอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้มาดูนะคะ
จริง อ่ะ
แต่ว่า
ใช่
มาดูก็คือ LOL ซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็มีหลาย
จริง
ๆ คู่แบ่ง
โอ้
Airtime เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
ใช่
แต่อันเนี้ยมันคือ
ข้าวต้มครับ
5 ชั่วโมงเต็มเจมโฟร์
เจมโฟร์เต็มเต็ม
ข้าวสักทัพพี
จริง
ที่รายล้อมไปด้วยคนที่เจมโฟร์อ่ะเป็น
ก็ได้ พี่วอ ทัพพีเล็ก
จริง
คุณหนูล้วนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสนุกมากทุกคนลำดับโชว์ดีมาก
อันเนี้ยข้าวของไม้
โชว์เปิดเขาลำดับให้เราแบบเหมือน
ใช่
balance โชว์คู่กับโชว์เดี่ยวได้ดีมาก
จริง จริง
แบบ
แล้วก็เรื่อง production ของแกมมี่อ่ะไม่ต้องมีที่แทบไม่มีที่ติเลยด้วยซ้ำอ่ะคือดีจริงๆ
ไม่รู้สึกติดขัดอะไรเลย เออจริงจริงจริง เราดูงานของแกมมี่มาเยอะแค่ไม่ใช่แค่ฝั่ง GMMTV นะ
ใช่ คือ
ทุกฝั่งเลยอ่ะ
ทุกฟังเลยเรารู้สึกว่าโอ้โห production เวทีแสงสีเสียงแม่งมาครบแล้วก็ลูกเล่นต่างๆที่ใช้ในประกอบโชว์ต่างๆอ่ะมาเต็ม
จริง คือทุ่มเทมากรู้เลยว่า
จริง
show director ทำการบ้านแบบเออคิดมาอย่างดี มีการลำดับ story ของเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ไปใน mood เดียวกัน
จริง
คือมีการใช้หลาย ๆ อย่างที่แบบว้าวมาก ๆ ทุกคนคือในคลิปอาจจะเก็บมาได้ไม่หมดนะคะ
อืม
แต่ว่า
ใช่
เราเก็บมาเป็นตัวอย่างแหละ
อืม
ก็คือน้องใช้แบบสลงสลิง
ลิง
เล่นเชือก
ไฟเฟยมาหมด
มีแบบอะไรแบบเวทีลอยอะไรอย่างเงี้ยลอยฟ้าแบบมาเสิร์ฟถึงหน้าท่าน
อืม จริง จริง
ทุกอย่างไฮโดรลงไฮดรอลิกทุกอย่าง
มาหมด มาหมด คือเป็นการเปิดมีโชว์เปิดแบบสปริงเด้งขึ้นแบบเร็วโอ้โหหายบางซีนหายไม่ทันนะมัวแต่ว้าวอยู่ทุกคน
มาหมด จริงมัวแต่กรี๊ดทุกคนแล้วที่มันมากกว่า production ก็คือแขกรับเชิญด้วย
<laughs> โอ้โห
คือน้องๆ น่าจะมีส่วนร่วมในการ
ใช่ในการคิด create
shoot แขกรับเชิญที่ตัวเองมีความสนิทหรือว่าแบบมี story ที่มันแบบใกล้เคียงกันกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบเป็นหมู่มวลคนที่มา support เนาะเออมา support คนที่
ร่วมกัน ใช่ แน่ จริงคือแขกรับเชิญส่วนตัวคือ
เขารักนะจ๊ะเออ
จึ้งนะว้าวเลยเพราะ
ว้าวเลย
ก็
รอบวันอาทิตย์เราไม่รู้
ใช่รู้รอบวันเสาร์เดี๋ยวก็กลับไปดูแหละว่ามีใครบ้างแต่รอบวันอาทิตย์อ่ะคือจึ้งมากคือแบบ
รอบวันเสาร์ เออแต่รอบวันอาทิตย์อ่ะ คนที่นี่ชอบทั้งหมด
ชื่นชอบชื่นชอบมากด้วยส่วนตัวคือ
คอจะแตก
รู้ว่าแหละคือเพราะอย่างที่บอกว่าเราอ่ะเป็นติ่งเจมีไนน์โฟร์ใช่ไหมเรารู้อะว่าตัวเจมีไนน์เองอ่ะชอบพี่เจฟมาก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 เลยอ่ะคือแบบเขาเห็นเจฟเป็นไอดอลเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วได้พอน้องได้มาร่วมงานกับเจฟอะรู้สึกว่ามันคือ complete ชีวิตของน้องไปแล้วอะหนึ่ง mission อะจริงๆในส่วนของ
จริง น่ารัก
โฟร์ก็จะมีพวก
บัตไฟ
บาร์ไฟ
อุ้ยบัตไฟคือเนี่ยชอบไปดู
โอ้โห
IG น้องมากๆคือมาคริสกับเจ้าโฟร์เม้นถึงกันน่ารักมากตลอดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ถึงความสนิทของเด็กๆแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบมันว้าวมันเซอร์ไพรส์เพราะเราไม่รู้มาก่อนด้วยทุกคนว่าโชว์วันเสาร์เขามีใครเป็น
อืม โฟร์ <laughs> จริง ใช่
guest บ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่ว่าเราหลบ
ใช่แล้วแบบพอแบบอันนี้เราก็เลยว้าวมากแบบ
spoil เนาะ จริง
เออสนุกมากจริงๆทุกคน
แล้วก็ ยังมีพี่ๆน้องพี่ๆน้องๆของแกมมี่เองที่มาร่วมโชว์ด้วยแล้วก็ร่วมให้กำลังใจัมาแบบเยอะมากน่ารักมาก
อ่าใช่ น่าร ก จริง ดีหมดเลยนะทั้งแก๊งชายแก๊งหญิงเลยรู้สึกว่าแบบ
มีหมดเลย ใช่ มัน
ทำการซ้อมมันกันแบบดีอ่ะเออแล้วมันมีมิตรภาพด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆก็คือเด็ก
ใช่ ดี จริง
GMM มันค่อนข้างสนิทกันแหละเพราะว่ามั่นจะมีเหมือนแบบซีรีส์ให้ไป
ใช
cos ไปเล่นด้วยกันหรือว่าแบบเขาอยู่กันเป็น family ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยก็จะมีรายการอะไรที่เขาได้แบบไปเจอกันบ่อยๆเนาะมันก็เลยแบบ
ใช่ เหมือนเป็นครอบครัว
เออแรง support น่ารักน่ารักมากทุกคนแล้วก็แฟนคลับแบบแน่นเอียดแบบโอ้โห
จริง น่ารักมาก ละลานตาละลานตาแบบ
สะใจอ่ะ สะใจมาก
แล้วเพลงของเจ้าเจมีไนน์โฟร์ทคือร้องได้เกือบทุกเพลงเลยเพลงดังร้องได้ทุกเพลง enjoy มาก
เพลงดังไง ก็เลยจอยเจ็บคอ
เสียงแหบมาก <laughs> เอาจริงๆถ้าสมมติใครติดตามไม้กับพี่อ้อมอยู่คือใน story เสียงเหินหรือไม่ในคลิป
เดี๋ยวมี
ก็เสียงเหิน ขอโทษด้วยทุกคน
ไม่เราเพลงที่ไม่ใช่เพลงเจมโฟนะเขาก็เลือกได้ด
ใช่เลือีกได้ดีเป็นเลือกเพลง
น้องๆเลือกเอาจริงพาโชว์เดี่ยวดีมากทั้งคู่แบบดีมากๆทั้งคู่แล้วก็แบบ
จริง โชว์ศักยภาพน้องทั้งสองคนมาก
พอมาเป็นโชว์คู่ก็สามารถแบบ รู้ว่าแฟนคลับต้องการอะไรใช้คำนี้ละกันแล้วก็แบบน่ารักอ่ะ
ใช่
พาละครยังไม่น่าเบื่อเลย
จริง
ขำแบบโดนเส้นเอาจริงๆกูขำกูพูดโดนเส้นมาก
ขำชิบหาย ขำชิบหายขอบคุณยายแปมนะครับที่มาเล่นละครให้ดู
สนุกเนาะ
สนุกมาก
สนุกมากทุกคนถือว่าแบบเราดีใจมากๆนะคะชื่นชมจริงๆแบบทีมงาน
ใช
จัดงานทุกอ่ย่างออกมาดีมากเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ทีมงานทุกภาคส่วนเลยนะคะดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับคอนครั้งนี้เนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าก็หวังว่าเราจะว่างนะ
ดีมาก น้อง งานทุกคน ใช่ ครั้งนี้ วันจะมา คอนหน้าไม่น่าไม่อยากพลาดจะพยายามเคลียร์คิวไปให้ได้เนาะทุกคน
จริงขอให้แค่เราว่างแล้วก็แบบนั่นแหละทุกคนแค่นั้นเลย
ใช่ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือ on งานหน้างานต่างๆตัวศิลปินหรือ
ใช่จ้ะ นาซีดมากขอโทษนะทุกคนกำลังจะอีทละ
guest ที่มาร่วมงานต่างๆ คือเป็นกำลังใจแล้วก็ support ให้น้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะรอรับชมผลงานน้องตลอดไปนะจ๊ะ
ใช่ขออนุญาตไปอีทแล้วทุกคน
คนจริง
แบบขับเข้ามาเต็มแล้ว
เข้ามาแล้ว
เจอกันใหม่วอล์กหน้าจ้า